สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ๆจะมาขอเชิญชวนน้องๆทุกคนมาร่วมงาน
นิติธรรมศาสตร์สัมพันธ์ค่ะ ซึ่งในปีนี้นะคะเรามาภายใต้ชื่อ
นิติธรรมศาสตร์สัมพันธ์ไม่ห่างกันแม้ห่างไกล
ค่ะ ซึ่งรายละเอียดในงานปีนี้นะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองไปถามพี่ๆกลุ่มกิจกรรมต่างๆ กันเลยค่ะ
ไปกันเลยดีกว่าครับ ก่อนที่พวกเรากำลังจะไปทำความรู้จักกับบรรยากาศงานที่กำลังจะมาถึงในปีนี้นะครับน้อง
เราลองไปฟังนะคะว่าปีที่แล้วเนี่ยเขาพบเจออะไรมาบ้างประสบการณ์หรือความสนุกสนานความบันเทิงเนี่ยมีมากแค่ไหน
ถ้างั้นเราไปพบกับพิธีกรประจำคณะนิติศาสตร์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ และสำหรับงานนิติสัมพันธ์ธรรมศาสตร์ลำปางรังสิตเมื่อปีที่แล้วนะคะพูดได้เลยว่าประสบการณ์ความประทับใจความสนุกสนานทุกคนที่ไปนะคะได้กลับมาอย่างเต็มเปี่ยมทุกคนแน่นอนเลยนะคะ
โอ้โหเรียกได้ว่ากิจกรรมนะคะ เมื่อปีที่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นเกมตามฐานต่างๆ หรือว่าจะเป็นกีฬาสานสัมพันธ์โอ้โหดู เล่นบอลเล่นบาสเราก็มีสานสัมพันธ์ระหว่างสองศูนย์เนาะ
ใช่แล้วครับ และนอกจากนั้นสิ่งที่สำคัญที่เรายังได้กลับมานะครับ นั่นก็คือมิตรภาพนั่นเองครับ ทุกวันนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าเรากับเพื่อนลำปางเนี่ยยังมีการติดต่อสื่อสารกันอยู่เลยนะ
ใช่มิตรภาพไม่ได้จบแค่3 วัน 2 คืนนะโอ้โหปีที่แล้วนี่หมวยลี่ไปนี่ได้กลับมาเยอะมาก
ประสบการณ์
ผู้ชายจากลำปาง
เราได้เพื่อนมาเยอะแยะมากมาย
ใช่ค่ะ
ค่ะสำหรับงานนิติธรรมศาสตร์สัมพันธ์นะคะ ซึ่งจะจัดขึ้นทุกปีนะคะ ระหว่างศูนย์รังสิตและลำปางนะคะ แต่ปีนี้ค่ะพิเศษกว่าปีอื่นเลย
ถูกต้องแล้วล่ะครับเพราะปีนี้เรามีศูนย์จากท่าพระจันทร์มาร่วมด้วยนั่นเองครับ
เป็นทั้งหมด3แคมปัสเลยค่ะ
ครับส่วนปีนี้จะจัดขึ้นที่ไหนเมื่อไหร่เราขอเชิญพบกับ
ผู้นำเชียร์แห่งคณะนิติศาสตร์เลยค่ะ
ค่ะสำหรับงานนิติธรรมศาสตร์สัมพันธ์นะคะ จะจัดขึ้นในวันที่ 21 และ 22 กุมภาพันธ์ค่ะ โดยศูนย์รังสิตเป็นเจ้าภาพในปีนี้ค่ะ
และเมื่อสักครู่
และเมื่อสักครู่นะคะ เราได้ฟังบรรยากาศภาพของปีที่แล้วเป็นยังไงบ้าง แล้วในปีนี้ล่ะคะก๊อตเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในปีนี้กันเลยดีกว่าครับว่าจะมีไฮไลท์อะไรที่น่าสนใจและน่าติดตามกันบ้าง
ค่ะ และเราไปพบกับทูตรพีแห่งคณะนิติศาสตร์กันนะคะ
ครับผม
งานนิติธรรมศาสตร์สัมพันธ์ในปีนี้นะคะ ก็เป็นปีแรกที่เรารวมนักศึกษาคณะนิติศาสตร์ทั้ง3ศูนย์ค่ะ ทั้งรังสิตลำปางแล้วก็น้องใหม่ของเราในปีนี้ค่ะคือท่าพระจันทร์นั่นเองค่ะ ค่ะและสำหรับกิจกรรมในปีนี้นะคะนอกจากจะเล่นบัดดี้ดูคอนเสิร์ตกินโต๊ะจีนนะคะยังมีกิจกรรมที่พิเศษสุดๆเลยค่ะ คือไปเที่ยวอยุธยาค่ะ ไปเที่ยวด้วยกันนะคะ
ย้ำกันอีกสักครั้งนะครับว่างานของเราจัดขึ้นในวันที่ 21 และ 22 กุมภาพันธ์นี้นะครับน้องๆที่สนใจต้องรีบสมัครหน่อยแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ที่นั่งเหลือน้อยเต็มทีแล้วนะ
ค่ะและน้องๆสามารถติดตามข่าวสารได้ในเพจ Facebook นะคะ นิติธรรมศาสตร์สัมพันธ์ค่ะ แล้วเจอกันนะคะ
สวัสดีครับ
ขอสามค
นิติสัม
พันธ์ออแคมพอสพอสพอส
เฮ้ มา
กัน
ช้า
แล้วเจอกัน
Feeling my way through the darkness, guided by a beating heart. I can't tell where the journey will end, but I know.